จะเป็นยังไงเมื่อนายตำรวจบ้านนอกต้องรับมือกับกลุ่มฆาตกรที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์เครื่องบินขนส่งนักโทษตก โดยหารู้ไม่ว่าหนึ่งในนั้นคือสายลับแปรพักตร์สุดอันตราย สวัสดีครับ วันนี้ CHAMP Studio จะมาสปอยซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญของทาง Apple TV Plus เรื่อง The Last Frontier ปี 2025 นำแสดงโดยเฮลี่เบนเนต เจสันคลาร์ก ซิโมนเคสเซล และโดมินิกคูเปอร์ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่สองนักโทษหญิงขณะป้าแว่นโกรธสาวบื้อเพราะตัวเองติดกับดักหมี แต่สาวบื้อทำเหมือนคนไม่มีแรงจะช่วยป้าแว่นที่โกรธจัดก็สั่งสาวบื้อ ถ้าแกช่วยไม่ได้ก็ไปตามคนอื่นมาสิณบ้านหลังหนึ่งเมื่อหญิงวัยกลางคนมารับโทรศัพท์ก็ทำให้รู้ หล่อนแวะมาดูกับดักหมี เดี๋ยวสักพักจะกลับแล้ว แต่พอเห็นมีของกินวางเกลื่อนกลาด แถมอาวุธยังหายไป หล่อนก็เริ่มสงสัยจึงขอวางสายทันใดนั้นสาวบื้อพร้อมอาวุธก็โผล่มา หลังสาวบื้อพาหญิงวัยกลางคนไปปลดกับดักหมีให้ป้าแว่น หญิงวัยกลางคนก็ใช้จังหวะนั้นคว้าอาวุธที่ซ่อนอยู่กับตัว แต่สาวบื้อก็ไม่ได้ประมาท หญิงวัยกลางคนจึงต้องเปลี่ยนใจวางอาวุธ ป้าแว่นที่หลุดออกจากกับดักมาได้ก็คว้าก้อนหินขึ้นมาทุบหญิงวัยกลางคน ต่อมาเมื่อป้าแว่นกับสาวบื้อลากตัวหญิงวัยกลางคนเข้าบ้าน แล้วแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว สาวบื้อก็เพิ่งจะรู้ หญิงวัยกลางคนเป็นตำรวจไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ส่วนป้าแว่นพอเห็นหญิงวัยกลางคนลากสังขารมาเอาอาวุธ แล้วสาวบื้อเข้ามาบอก หญิงคนนี้เป็นตำรวจป้าแว่นก็สั่งให้สาวบื้อไปหากุญแจรถนั่นมา หล่อนจะจัดการทางนี้เอง สาวบื้อที่เห็นวิธีที่ป้าแว่นใช้จัดการเลยเผลอมองอย่างตกใจ แต่สักพักก็แสยยิ้มออกมาครับ รุ่งเช้าเมื่อซิดนีย์ได้รับของขวัญเป็นชุดกันหนาวจากแฟรงค์เธอก็สวมใส่มาทำงาน ในขณะที่ตำรวจศาลก็ติดต่อมาหาแฟรงค์โดยบอกยังไม่พบร่างของแฮฟบล็อกแต่ดูแล้วไม่น่ารอด เพราะความสูงตั้ง 30 เมตรทว่าเขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อเจอร่างของแฮฟบล็อกเท่านั้น จึงบอกให้ตำรวจศาลพาทุกคนค้นหาต่อไป จังหวะที่เพื่อนเข้ามาบอกแฟรงค์ตำรวจหญิงไม่มาทำงาน เพื่อนเลยส่งคนไปเช็ค จึงพบว่าหล่อนถูกสังหาร ทั้งหมดก็เครียด โดยที่ทางซาร่านั้น ตอนนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่กับการช่วยชีวิตนักโทษ เนื่องจากถูกชาวบ้านจัดการข้อหาบุกรุก หลังซาร่าถูกหัวหน้าสั่งให้ไปรับการบำบัดก่อน ถึงจะกลับมาทำงานได้ ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธ แต่พอหัวหน้ายืนยัน ถ้าเธอไม่ทำ เธอจะไม่ได้กลับมาทำงาน เธอก็ยอมไปพบจิตแพทย์ ด้านแฟรงค์เมื่อพาซิดนีย์มาดูที่เกิดเหตุ เพราะตอนแรกคิดว่าคนที่สังหารตำรวจหญิงคือแฮฟฟล็อก แต่พอมาดูภาพจากกล้องจับทางเดินป่า ทั้งหมดก็พบ แท้จริงนั่นเป็นฝีมือของป้าแว่นกับสาวบื้อต่างหาก โดยป้าแว่นเป็นแม่ม่ายดำ ชอบสังหารสามีเก่าหรือคู่หมั้นเพื่อขโมยเงิน เพียงแต่ยังไม่มีใครหาเจอว่าป้าแว่นซ่อนเงินเอาไว้ที่ไหน ส่วนยายบื้อนั้นเป็นมิจฉาชีพ ประเภทไม่ชอบใช้ความรุนแรง ขณะแฟรงก์กำลังคุยอยู่กับ FBI ซิดนีย์ก็เรียกเขามาดูเสื้อผ้านั่นเลยทำให้รู้ป้าแว่นกับสาวบื้ออาจได้เจอกับแฮปล็อกเพราะเสื้อผ้าพวกนี้แฮปล็อกเคยสวมใส่นั่นเองที่ร้านอาหารขณะป้าแว่นพาสาวบื้อมาหาอะไรกินจู่ๆก็มีตำรวจเข้ามาสาวบื้อเลยวางแผนหลบหนีโดยการทำทีทะเลาะกับป้าแว่นแล้วให้ป้าแว่นแอบไปล็อกประตูห้องน้ำไว้จากนั้นค่อยออกจากร้านไปรอที่ด้านนอกโดยที่ตัวเองนั้นก็แซงบอกลูกค้าที่มาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงว่าหล่อนไม่เป็นอะไรแม่แค่ไม่พอใจหล่อนนิดหน่อยสักพักอาศัยจังหวะที่ลูกค้าคนนั้นเผลอขโมยกุญแจรถมาจังหวะที่ลูกค้าไปคุยกับตำรวจตำรวจเลยเข้ามาดูสาวบื้อแล้วพอตำรวจเห็นมีคราบเลือดอยู่บนโต๊ะตำรวจที่เข้าใจว่าป้าแว่นเป็นแม่ของสาวบื้อน่าจะป่วยหนักก็รีบไปเคาะห้องน้ำเพื่อถามทุกอย่างโอเคไหมจากนั้นพอไม่มีใครตอบตำรวจก็ตัดสินใจพังประตูเข้าไปทว่าก็ไม่พบใครซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ป้าแว่นและสาวบื้อขับรถของลูกค้าหนีออกไปครับด้านซิดนีย์เมื่อถูกแฟรงค์ถามเรื่องระหว่างเธอกับแฮปล็อกเกิดขึ้นได้ยังไงแต่เธอจะให้เขาเล่าเรื่องแผลที่หลังของเขาก่อนทันใดนั้นตำรวจศาลก็ติดต่อมาว่าน่าจะต้องยกเลิกภารกิจแล้วเนื่องจากน้ำแข็งเกาะหนามากนั่นเลยทำให้ซิดนีย์เจ็บใจเพราะมั่นใจแฮปล็อกยังรอดและคงอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนั้นแน่ในขณะที่แฮปล็อกแอบจัดการหนึ่งในทีมค้นหาแล้วสวมรอยเข้าไปปะปนนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซาร่ายอมไปพบจิตแพทย์แต่ไม่ยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นแค่บ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าลูกยังมาไม่ถึงบ้านเสียทีเธอที่เป็นห่วงลูกเลยจะเดินทางไปรับแต่รถก็ดันถูกตำรวจยึดไว้เป็นหลักฐานจิตแพทย์จึงอาสาไปส่งด้านลุกขณะขับรถไปกับแฟนสาวและตาลุงโดยตาลุงเหมือนกับคนเสียสติเพราะกังวลตัวเองจะถูกรัฐบาลดักฟังอยู่ตลอดเวลาเลยทำลายเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างทิ้งลูกกับแฟนสาวเห็นอย่างนั้นก็หวาดกลัวมากส่วนแฟรงค์เมื่อได้รับรายงานเรื่องป้าแว่นกับสาวบื้อแล้วเดินทางมาถึงที่ที่พวกนั้นจอดรถทิ้งไว้พอรู้จาก FBI ว่าพวกนั้นได้เข้าไปในตู้โทรศัพท์เขาก็ลองตรวจเช็คดูจนได้รู้พวกนั้นไม่ได้โทรหาใครแค่ฉีกหน้ากระดาษหนึ่งออกจากสมุดโทรศัพท์โดยมันเป็นที่อยู่ของทัวร์การบินระยะสั้นจังหวะที่แฟรงค์พาซินี่ไปที่บริษัททัวร์และพบป้าแว่นกับสาวบื้อมาที่นี่จริงแต่หลบหนีไปแล้วนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่แฮปล็อกไปขโมยกุญแจแล้วทำทีเป็นเข้าไปพูดคุยกับพวกนักเลงที่มาช่วยตำรวจค้นหาซึ่งพวกนั้นก็มั่นใจแฮปล็อกไม่น่าจะรอดเขาเลยบอกไม่หรอกเพราะได้ข่าวมาว่าคนร้ายคนนี้ฉลาดมากส่วนแฟรงค์พอได้รับโทรศัพท์จากซาร่าแล้วรู้เธอจะไปรับลูกด้วยตัวเองทั้งๆที่เขาส่งคนไปรับเขาก็พยายามห้ามแต่เธอก็ไม่ฟังแถมยังออกเดินทางไปกับจิตแพทย์ได้ครึ่งทางแล้วอีกเขาก็ไม่พอใจมากและยังรู้สึกอีกด้วยว่าเธอมีเรื่องปิดบังเขาอยู่เธอเลยทำเป็นโกรธแล้วก็ตัดสายเขาทิ้งด้านแฟรงค์เขาวานเพื่อนให้วิทยุหาตำรวจหรือคนที่เขาส่งไปรับลุกให้หน่อยทั้งหมดเป็นยังไงบ้างจะเดินทางมาถึงตอนไหน ทันใดนั้นซิดนีย์ก็มาตามเขาให้ไปพูดคุยกับเจ้าของบริษัททัวร์จนได้รู้ป้าแว่นกับสาวบื้อเข้ามาที่นี่เพื่อค้นหานักบินที่พอจะพาผู้นั้นหนีออกไปจากรัฐนี้ได้ที่ห้องพักหลังป้าแว่นกับสาวบื้อจับตัวนักบินได้ตอนแรกนักบินก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือที่จะพาทั้งคู่หลบหนีแต่พอถูกป้าแว่นทำร้ายนักบินก็เปลี่ยนท่าทีแต่ก็ยังไม่สามารถพาทั้งคู่ไปไหนได้อยู่ดีเพราะไม่มีเงินเติมน้ำมันป้าแว่นที่เซ็งจัดเลยบอกนักบินให้จดเลขที่บัญชีมาให้หล่อนจังหวะที่ป้าแว่นเห็นสาวบื้อเข้าห้องน้ำเลยลอบถอดแว่นเอาซิมออกมาจากนั้นก็โอนเงินเข้าบัญชีให้กับนักบินซึ่งพอหล่อนทำเสร็จสาวบื้อก็ไม่อยู่เพราะไปเฝ้านักบินโดยที่นักบินก็พยายามหว่านล้อมให้สาวบื้อปล่อยตัวเองเนื่องจากถ้าไปถึงปลายทางเมื่อไรนักบินกับสาวบื้อจะต้องถูกป้าแว่นกำจัดทิ้งแน่ทว่าสาวบื้อก็ไม่กล้านักบินที่เห็นป้าแว่นเดินออกมาพอดีเลยใช้จังหวะนั้นเล่นงานป้าแว่นจนสาวบื้อล้มลงไปกับป้าแว่นด้วยโชคดีที่อาวุธอยู่กับป้าแว่นนักบินที่ถูกป้าแว่นหยิบอาวุธขึ้นมาขู่เลยไม่กล้าทำอะไรอีก ส่วนซิดนีย์ขณะบอกแฟรงค์ในสายตาของแฮปล็อกการไล่ล่านี่เป็นแค่การดึงความสนใจแต่จริงๆแล้วแฮปล็อกตั้งใจจะทำอะไรเธอเองก็ยังดูไม่ออกเหมือนกันนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่แฮปล็อกเดินผ่านสองนักเลงแล้วพอเห็นทั้งคู่หากุญแจรถไม่เจอแฮปล็อกก็อาสาไปส่งจังหวะที่แฮปล็อกไปถึงบ้านของสองนักเลงแล้วเห็นที่นี่มีโทรศัพท์แฮปล็อกก็ลงมือจัดการทั้งคู่ก่อนติดต่อไปหาพรรคพวกที่คุยกันไว้ตอนแรกพรรคพวกก็ยังไม่ไว้ใจเนื่องจากตัวเองเพิ่งจะถูก CIA บุกแม้จะหนีมาได้เพราะแฮปล็อกบอกก็เถอะด้านซิดนีย์เมื่อรับสายมือขวาเธอก็แอบเปิดเสียงสนทนาให้แฟรงค์ฟังด้วยเขาเลยได้รู้ที่แฮปล็อกต้องการรหัสซีโนเกตของซิดนีย์ก็เพื่อเข้าถึงสายแฮกเกอร์ของเธอในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยมือขวาพยายามจะส่งทีมไปจับกุมแต่แฮกเกอร์ดันหนีรอดไปได้ส่วนแฮปล็อกขณะสอบถามพรรคพวกหรือแฮกเกอร์ว่าคนส่งสารอยู่ที่ไหนแต่แฮกเกอร์ไม่รู้นั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่มือขวาบอกซิดนีย์จากที่มือขวาปะติดปะต่อเรื่องราวมือขวาคิดว่าแฮปล็อกคงรับเงินเพื่อขโมย Archive 6เป็นแน่เนื่องจาก3วันก่อนมือขวาเจอภาพแฮกเกอร์เอากระเป๋าไปส่งให้กับคนส่งสารซึ่งในนั้นน่าจะเป็น Archive 6ดังนั้นจะแฮปล็อกได้กระเป๋าแล้วเอาไปปล่อยในตลาดมืดงานนี้ได้ซวยแน่เธอก็เครียดแล้วยิ่งได้ยินว่ามือขวาต้องการให้เธอตามหาตัวคนส่งสารให้เจอก่อนแฮปล็อกเธอก็เครียดเข้าไปใหญ่หลังซิดนีย์วางสายแล้วเห็นแฟรงค์สงสัยในเธอบอกว่า Archive 6อยู่กับแฮปล็อกเธอก็ยืนยันใช่นั่นคงไว้ใช้ต่อรองป้องกันตัวส่วนอันนี้ถูกก๊อปลงฮาร์ดไดรฟ์เพื่อเอาไปขายเขาที่รู้แบบนั้นก็สั่งทีมให้เช็ครายชื่อผู้โดยสารชายที่เพิ่งลงเครื่องมาจากรัสเซียเพื่อดูว่ามีใครที่น่าสงสัยบ้างในอดีตซิดนีย์บ่นแฮปล็อกเนื่องจากเขาพลาดถูกจับภาพได้ตอนออกไปจากโรงแรมของเธอดังนั้นอีกไม่นานเป้าหมายจะรู้ความจริงจนเขาถูกเปิดโปงแน่ เขาก็บอกเขาเคยเตือนแล้วเป้าหมายระแคะระคายแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะหาทางจัดการเองทว่าเธอกลับจะรายงานให้เบื้องบนทราบเพื่อยกเลิกปฏิบัติการแต่เขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้าทำแบบนั้นความสัมพันธ์ของเขากับเธอจะต้องจบลงโดยเธอจะถูกตักเตือนส่วนเขาจะถูกย้ายเธอจึงถามงั้นเราจะทำยังไงปัจจุบันขณะสาวบื้อกำลังยืนกินขนมแต่ถูกแฟรงค์พาตำรวจบุกมารวบตัวพอกลับมาถึงศูนย์สั่งการแล้วเขาเข้าไปสอบปากคำสาวบื้อหล่อนรู้จักแฮปล็อกเหรอหล่อนก็บอกหล่อนไม่รู้จักแฮปล็อกแค่เจอเสื้อมาจากลำธารจึงนำมาสวมใส่ส่วนที่อยู่คนเดียวก็พอป้าแวนบอกให้หล่อนรอและเตรียมเสบียงไว้ในระหว่างที่ป้าแวนพานักบินออกไปซื้อของเดี๋ยวจะกลับมารับแฟรงค์เลยบอกสาวบื้อถูกเทตั้งหากดังนั้นทางที่ดีสาวบื้อควรจะให้ความร่วมมือกับเขาดีกว่าด้านสาวบื้อหล่อนจะทำข้อตกลงกับแฟรงค์ว่าหากหล่อนยอมให้ข้อมูลหล่อนจะไม่ถูกตั้งข้อหาใหม่รวมถึงต้องยกโทษข้อหาเก่าให้ด้วยตอนแรกแฟรงค์ก็ไม่ตกลงเนื่องจากเขาไม่มีอำนาจทำได้ถึงขนาดนั้นหล่อนก็บอกแต่ซิดนีย์ทำได้ไม่ใช่เหรอนั่นเลยทำให้ทั้งคู่งงกันเป็นไก่ตาแตกเพราะสาวบื้อไม่ได้บื้ออย่างที่คิดไว้ส่วนซาร่าระหว่างที่นั่งรถไปกับจิตแพทย์ก็ทำให้รู้ทั้งคู่เคยเป็นแฟนกันแฟรงค์เลยไม่ค่อยพอใจนั่นเองเพียงแต่เรื่องที่เธอปิดบังแฟรงค์ไม่ได้เกี่ยวกับจิตแพทย์แต่เป็นเรื่องที่แฮปล็อกแอบใส่ SD card มาในพวงกุญแจของเธอแต่เธอไม่ยอมมอบให้แฟรงค์เนื่องจากเธอรู้ดีว่าถ้าเขาได้มันแล้วเข้าไปจมอยู่กับคดีจะเกิดอะไรขึ้นเธอเลยไม่อยากให้เขาต้องเจ็บอีกซึ่งจิตแพทย์ก็เปรยพอเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกสาวซีนะหลังซาร่านิ่งไปสักพักเธอก็ยอมรับตอนเธอกับแฟรงค์สูญเสียลูกสาวเธอกับเขาเคยเกือบเลิกกันแต่ตอนนี้เขาก็ลุกดีขึ้นและพวกเธอก็เพิ่งจะได้ชีวิตครอบครัวกลับคืนมาเธอจึงไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกทว่าจิตแพทย์กลับแนะนำทางเดียวที่เธอจะทำใจกับความสูญเสียได้คือเธอต้องซื่อสัตย์กับแฟรงค์ ด้านลุกเมื่อได้ยินตาลุงบอกให้หาที่เปลี่ยวเขาที่กลัวตาลุงจะเก็บตัวเองกับแฟนสาวก็ตัดสินใจคุยเรื่องเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุแต่รอดมาได้เพราะเข็มขัดนิรภัยแฟนสาวที่รู้ลุกพยายามจะสื่ออะไรก็รีบคาดเข็มขัดแล้วพอถูกตาลุงถามทันทีที่เธอตอบไปตามความจริงลุกก็ใช้จังหวะนั้นปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยของตาลุงออกแล้วขับรถพุ่งชนเข้ากับกองหิมะข้างทางจนรถพลิกคว่ำส่วนซิดนีย์หลังยอมทำข้อเสนอกับสาวบื้อเมื่อสาวบื้อเซ็นเอกสารครบทุกฉบับสาวบื้อก็ยอมบอกว่าปาแวนวางแผนจะให้นักบินพาออกนอกประเทศและคงหนีไปที่แคนาดาเพราะป่วยหนักโดยปาแวนไม่ได้จะขึ้นบินที่สนามบินแต่เป็นถนนดินอะไรสักอย่างแฟรงค์ที่รู้ว่าที่นั่นคือที่ไหนเลยรีบพาทีมไปสกัดจับปาแวน ต่อมาเมื่อแฟรงค์พาตำรวจไปกดดันจนนักบินยอมลงมาจากเครื่องแต่ป้าแว่นกลับหลบหนีเขาที่เห็นเพื่อนๆตำรวจโกรธแค้นเพราะตำรวจหญิงถูกป้าแว่นสังหารเลยจะเก็บป้าแว่นแฟรงก์ก็บอกพรรคพวกให้ทำตามกฎสุดท้ายป้าแว่นจึงถูกจับเป็นทว่าระหว่างที่ได้รับความช่วยเหลือป้าแว่นดันจะลอบกัดแฟรงค์ดีที่ซิดนีย์จับตาดูอยู่จึงสังหารป้าแว่นทิ้งเขาเลยรอดชีวิตมาได้รุ่งเช้าระหว่างที่ซิดนีย์พูดคุยกับแฟรงค์ในที่สุดเธอก็ยอมเล่าให้เขาฟังว่าเธอรักแฮฟบล็อกเพราะแต่ก่อนแฮฟล็อกไม่ใช่คนแบบนี้ซึ่งเธอก็ต้องยอมรับเธอผิดที่ข้ามเส้นไปรักกับเพื่อนร่วมงานแถมจุดเริ่มต้นยังมาจากคำโกหกโดยภารกิจหนึ่งพวกเธอถูกจับได้แต่แทนที่พวกเธอจะหนีหรือปิดปฏิบัติการกลับดันทุรังทำต่อเพราะไม่อยากจะจบความสัมพันธ์แฮฟล็อกเลยเสนอให้เล่นเนียนกว่าเดิมโดยการบอกเป้าหมายว่าพวกเธอหมั้นกันจากนั้นก็ไปจดทะเบียนสมรสประกาศวันแต่งงานลงในหนังสือพิมพ์ซึ่งมันก็ work พอในที่สุดพวกเธอก็ทำภารกิจสำเร็จแถมยังได้ฮันนีมูนกันด้วยงบของ CIA ด้วยในอดีตหลังเป้าหมายถูกกำจัดซิดนีย์ก็ถามแฮฟล็อกเราจะไปหย่ากันเมื่อไรทว่าแฮฟล็อกกลับอยากให้มันคงอยู่ต่อไปเพราะทุกอย่างทำอย่างถูกต้องแล้วขาดแค่คำขอแต่งอย่างเป็นทางการดังนั้นในระหว่างที่มาดื่มเขาเลยคุกเข่าขอเธอแต่งงานตอนแรกเธอก็ขำแต่พอเห็นเขาจริงจังแถมยังดูดีใจมากเธอก็แทบไม่อยากจะเชื่อดังนั้นในปัจจุบันพอเธอเล่าให้แฟรงค์ฟังจบและมาคิดดูเธอจึงอยากให้ความรู้สึกในตอนนั้นเป็นเรื่องจริงแฟรงค์จึงแสดงความเสียใจก่อนจะถามแล้วรู้ไหมแฮฟล็อกทำแบบนั้นไปทำไม เธอเลยตอบคงเพราะอยากให้เธอไว้ใจจะได้เข้าถึงข้อมูลได้ละมังเหมือนกับการเล่นกลไง นั่นก็ทำให้แฟรงค์นึกขึ้นมาได้ว่าสาวบื้อเองก็กำลังเล่นกลอยู่กับเราเช่นกันขณะแฟรงค์อธิบายให้ซิดนีย์ฟังว่าจริงๆแล้วสาวบื้อยอมโดนจับเพื่อจะมายื่นข้อเสนอกับเราต่างหากนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ตำรวจศาลกำลังบอกข้อมูลสาวบื้อหลังถูกปล่อยตัวสาวบื้อจะได้รับอะไรยังไงบ้าง ทันใดนั้นแฟรงก์ก็พาซิดนีย์มาหาสาวบื้อครับด้านแฟรงค์เขาชื่นชมสาวบื้อที่ตบตาคนได้เก่งเพราะจากบันทึกการติดต่อคนที่โทรเรียกตำรวจไปจับสาวบื้อก็คือสาวบื้อเองไม่ใช่พลเมืองดีดังนั้นสาวบื้อจึงพูดความจริงที่ว่าป้าแว่นไม่ใช่คู่หูของสาวบื้อแต่เป็นเหยื่อต่างหากซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นจริงเพราะตั้งแต่รอดจากเครื่องบินตกมาได้สาวบื้อก็คอยจับตาดูและติดตามป้าแว่นเพื่อหาว่าป้าแว่นเก็บบัญชีเอาไว้ที่ไหนและรหัสเข้าคืออะไรจากนั้นก็ใช้จังหวะที่ป้าแว่นถูกนักบินลอบทำร้ายขโมยเอาบัญชีของป้าแว่นมาตอนที่แว่นกระเด็นหลุดดังนั้นตอนนี้สาวบื้อจึงได้ทั้งอิสระและรวยมหาศาลสาวบื้อเลยยิ้มอ่อนก่อนเปรยดีนะที่มีข้อตกลงและเซ็นกันเรียบร้อยแล้ว หลังแฟรงค์ยอมรับพวกเขาทำอะไรสาวบื้อไม่ได้แต่อย่างน้อยช่วยบอกความจริงมาหน่อยได้ไหมว่าเจอแฮปล็อกที่ไหน สุดท้ายสาวบื้อก็ยอมบอก2 วันก่อนข้างลำธารแฮบล็อกถอดเสื้อให้หล่อนโดยบอกว่าตัวเองไม่ต้องใช้แล้วส่วนทางที่ไปนั้นก็ตรงกันข้ามกับทุกคนเพราะเห็นว่ามีงานต้องไปทำและมีเรื่องติดค้างกับเพื่อนเก่าต่อมาขณะแฟรงก์กำลังมองกระดานว่ายังเหลือคนร้ายอีกกี่คนทันใดนั้นเพื่อนก็เข้ามารายงานว่าเจอตัวผู้โดยสารน่าสงสัยแล้วเนื่องจากใช้ที่อยู่ปลอมนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่แฮปล็อกได้ข้อมูลมาจากแฮกเกอร์เช่นกันว่าผู้ส่งสารออกจากมอสโกวันพฤหัสผ่านตม.ที่แฟร์แบงค์ไปแล้วครับ จังหวะที่แฟรงค์ได้รูปผู้ส่งสารทางผู้ส่งสารก็นำกระเป๋าไปซ่อนไว้ใต้ฝ้าของห้องพักซิดนีย์ที่รู้ว่าผู้ส่งสารอยู่ที่นี่แล้วเลยดีใจโดยที่แฮปล็อกก็หนักใจเพราะผู้ส่งสารมาถึงที่นี่นานแล้วด้านซิดนีย์พอได้ยินแฟรงค์สงสัยผู้ส่งสารมากบดานอยู่ที่นี่เพื่อรออะไรนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ผู้ส่งสารเก็บของเสร็จได้โทรไปบอกใครบางคนว่าผมมาถึงแล้วทุกอย่างเป็นไปตามหมายกำหนดการครับด้านซาร่าเมื่อไปหาลุกและพบตำรวจที่แฟรงค์ส่งมาเสียชีวิตแถมลุกกับแฟนสาวยังหายไปเธอก็ทั้งตกใจและกังวลมากในขณะที่ลุกพอฟื้นขึ้นมาแล้วช่วยแฟนสาวออกมาจากรถได้แต่ตาลุงยังรอดแถมกำลังจะลุกขึ้นมาเล่นงานพวกเขาลุกก็ตัดสินใจบอกแฟนสาวให้รีบหนีโดยที่เขาจะล่อตาลุงไปอีกทางก็จบแล้วนะครับกับการสปอยซีรีส์ The Last Frontier episode ที่ 4 แล้วอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ